สวัสดีจ้า มาทุกคน สวัสดีทุกทุกคนเด้อ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ และ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาสะดวกแล้ว เออ วางกระเป๋า <laughs> เพิ่งวางกระเป๋าทุกคน เพิ่งกลับมา เห็นอีหมอยละคัน จัดอีหมอยก่อนทุกคนนะ มันบอกว่าไงนะ มันบอกว่า เอฟ ซี ว่ามันหีเขียว มันบอกว่ามีคนว่ามันหีเขียว อ้าว อีหมอย แหลไหมคะทุกคน <laughs> เสียงสูง <laughs> อ่ะ อีหมอย ก็มึงเคียวจริงๆ มึงอย่าหาพวกนะ มึงอย่าหาพวก มึงเอากะแก่กะโหลกกะลามานั่งแดกเนี่ยนะฮะ แล้วทำไม มึงบอกว่าไม่สนใจเม้นไง แล้วมึงเอามาพูดเพื่อ ฮะ ก็มึงหีเคียวจริงๆ ฮะ มึง มันบอกว่าไงทุกคน อีหมอยมันบอกว่า นั่นคน คนที่มีผัวก็หีเคียวกันหมดสิ อ้าว อีเหี้ย กูคนนึงอะกูไม่เคียวหรอก อีเหี้ย มึงอะแหละ เคียวจนโกน เอ้ย อีหืม อีแก่กะโหลกกะลา มึงนี่นะ นะ แก่ แก่ แก่นาน นะ แก่นาน เกิดนาน นะ นะ เกิดนานแล้วทำตัวตอแหลอย่างงี้เหรอ ฮะ อีหมอย อีเวน แหม หีเคียว มึง เขาว่ามึงอะนะ เขาว่ามึงนะ แล้วมึงว่าทุกคน มึง มึงบอกว่าทุกคนเป็นเหมือนมึง ไม่มีใครเป็นเหมือนมึงหรอกนะ อีควาย มึงอะไร อีเคียว อีโกน หีเคียว หีโกน นะ อี อีลิชี่ โอ้โห โกนจนลิชี่แตกอะมึงอะนะ โกนจนลิชี่ นะ ออกมาโผล่ในรูดากมึงอะ ขอโทษนะคะทุกคนนะ ออกโผล่มาอย่างนั้นนะลิชี่มึงอะนะ มึงอย่าใช้คำว่าคนอื่นเขาเป็นเหมือนมึงนะ เขาไม่เคียวเหมือนมึงนะ แต่มึงอะเคียว เคียว เคียวยังไง มึงให้กูอธิบายไหม อีหมอย ฮะ เออ สมแล้วที่เขาเรียกมึงอีหมอย นะ ก็มึงเคี้ยวไง เคี้ยวเอาสำล้อมานอนไง นะ เคี้ยวเอาคนนู้นคนนี้มานอนไง เคี้ยวแม้กระทั่งเซ็กโฟน ฮะ ทำตัวคิกุอนาเนะตัวเล็กๆนะ ทำตัวโอ้โห จิมุจิมิ อีเหี้ยไม่ได้ดูหนังหน้าเลย โอ้โห เซ็กโฟนถอดเสื้อ นะ มึงไม่กล้าเปิดดากให้เขาดูไง กูว่าถ้ามึงเปิดดากให้เขาดูนะ กูว่าเซ็กโฟนมึงอะน่ะ นะ อ่า ฝ่ายตรงข้ามอะเขาแหบเพนหนีแนบ นะ โอ้โห อย่าปากดี มึงบอกว่าไม่สนใจไง ฮะ ทุกคน มันบอกว่าไง ไม่สนใจหรอกนะ นะ เราทำ เราทำคลิป นะ เราก็อยู่มอมอแม่แม่แหละ แล้วมึงเอามาพูดทำเพื่อ ฮะ แก แก แกใกล้จะตายแล้วอีเหี้ยวันหนึ่งแดกมันรู้กี่คาบนะแดกมะม่วงน้ำปลาหวานเสร็จมาแดกของหวานแดกเข้าไปนะพอปวดขาก็ถอกกีมาบ้านกูนะควายมึงอะนะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาพอหายดีขึ้นก็กลับไปแดกเนี่ยเหรอมึงจะลดให้มึงแดกยาลดน้ำหนักมึงก็ไม่ลงหรอกอีควายนะ อีดาโกนอีกีโกน โอ้โห มึงพูดได้ไงเป็นทุกคน มันไม่ได้เป็นทุกคนมึงว่ามันบอกว่าทุกคนคนที่มีผัวก็กี่โกนเหมือนมันนะและอีเพื่อนมันที่ขายข้าวต้มอ่ะนะ เออ มันก็เป็นกันทุกคนแหละยายายยายอย่าเสือกยายนั่งแดกขนมไปถ้ายายเสือกยายจะบรรลัยนะยาย นะอีนี่หาคนมาลงคลิปนะทำคลิปด้วยฮะพูดคนเดียวไม่กล้าเลยเว้ยฮะอีหมอยฮะโอ้โห ลูกมาลุมมาตุ้มลูกมาเยี่ยมโฮมโอ้โหแดกกันนะดูทุกคนพอแดกนี่เสร็จไปแดกเอ่อข้าวเปียกแดกข้าวเปียกเสร็จแดกหอยลวก ดูวันหนึ่งมันแดกกี่คาบนะไขมันลงตัดมึงแล้วควาย แม่งนะ เสียงแจ๋วไหมทุกคนนะไอเสียงเซ็กซี่เมื่อเช้าอ่ะนะเวลาพักเวลาพัก <laughs> อ่ะนะกลับมาอีกคกนี่เขามาลาวกระทันหันเพราะอะไรเขาบอกว่าเขาถูกหวยนะถูกตรงๆเลยเนี่ยนะเขาอั้นนะถ้าเขาไม่อั้นนะได้สองหมื่นนี่เขาอั้นนะได้แค่หมื่นหมื่นนึงหมื่นนิดๆอะไรประมาณนี้นะแจกหมดเลยลูกหลานแจกโอ้โห นะเก็บเงินไปแดกเถอะอีเหี้ยเดี๋ยวได้กลับมาแดกตอนปลาร้าอีกนะเจ้าหนี้ไปรอเลยนะพอถูกหวยเสร็จเดี๋ยวเจ้าหนี้มึงก็ไปรอแหละนะควายแหมเป็นไงทุกคนใส่เสื้อสีชมพูนะทุกคนเชื่อเดือนไหม เชื่อแอดไหม เสื้อเพิ่งซื้อ เสื้อเพิ่งซื้อ นะใส่เลย น้ำหน้าอย่างมันเนี่ยนะ ไม่มีหรอก ซื้อมาแล้วไม่ได้ซื้อมาแล้วซักไม่ อีคกเป็นคนที่โสโครกอีคกเป็นคนที่ขี้เกียจ มันอีคกเป็นคนที่ขี้เห่อนะเห่อของใหม่ นะ อันดับแรกเสื้อผ้านี่ทุกอย่างแม้กระทั่งลูกผัวมันนะ เอางี้เลยทุกคนทั้งครอบครัวนะซื้อมาใส่เลยนะโอ้โหเป็นไงโอ้โหใส่เสื้อเอวลอยผูกผูกผูกปมโถอีเวนไม่ดูไม่ดู ไม่ดูดากเลยเฮียดากอย่างกระมังเป็นไงวะไม่มั่นใจเลยวะเปลี่ยนเสื้อว้ายเป็นไงมีการพอไปถึงบ้านอีหมอย แม่หาเงินให้ใครได้ยังสองหมื่นโอ้โห ยนะอีคุณนายอีคุณนายตกยากนะอีคุณนายโสโครกนะนั่งนะโอ้โหนมยานไปถึงตัด เห็นไหมคะทุกคนนะช่องอีหมอยเห็นไหมคะเสื้อมันนะนะมันร้องขอชีวิตเลยว่านมหรือแตดมึงอะฮะโอ้โหยานไปถึง หืมกู กูนึกว่ามึงมีลูกสักสิบคนฮะนมมึงไงอีเหี้ยนะเสื้อมันเล็กไปหรือเปล่าอีควายซื้อเสื้อไม่ได้ดูเลยนึกว่าตัวเองตัวเล็กมั้งมึงไม่บอกเขาไปเลยเอาผ้าห่อควายเออพี่พี่เขาซื้อผ้าห่อควายหน่อยค่ะนะมึงอย่าลืมนะเพราะนมมึงอย่างกับนมช้างเลยควายแหมมีการนี่ทุกคนเขาผัวเขาไปส่งไอ้บักหูขี่เขาไปส่งนะเป็นไงมีการหอมโถ่สร้างภาพไอ้เหี้ยฮะแหมมีการหอมการส่งขึ้นรถเออไอ้เหี้ยอ้วกจะแตกนะทุกคนแหมจูบลาโอ้โหพวกมึงนะแหมไอ้ตอนอยู่บ่อกุ้งก็วิ่ง เสื้อเหลืองเสื้อแดงรอบรอบบ่อกุ้งไอ้ที่นี้สร้างภาพแหมรักกันถูไอ้เวนนะแหมไอ้ไอ้ ไอ้นานอตัดนะโอ้โหมาส่งเมียต้องรีบมาถูกหวย เหรอถูกหวยเออแดกให้ถึงสิ้นสิ้นเดือนเงินออกเดือนหน้านะโอ้โหแจกหมดเลยแจกทุกคนเลยซื้อให้หลานซื้อเสื้อไปให้ไอ้ดุกไอ้ดุกน้อย ใส่เลยเป็นไงใส่เลยพวกเฮียเนี่ยซื้ออะไรมันไม่เคยซักมันใส่ก่อนเลยนะทั้งโคตรทั้งโคตรอีเตี้ยอีโคก นะอีหมอยนะใส่เลยไม่เคยซักกูใส่ก่อนซักทีหลังอีโสโครก นะแล้วมามาทุกคนมามาไอ้บักภาคนะนะไอ้ไอ้หำสองนิ้วนะเป็นไงวะ อ๋อแดกหัวคิวใช่ไหมเงินจากอีจากอีแตดยาวพันห้านะมีการมันจะซื้อมีการเออพอแล้วมั้งนะผลสุดท้ายได้แดกเงินหัวคิวมากินจุใช่ไหมโอ้โหดูเนี่ยสภาพมึงนั่งนะนั่งนั่งหันมันไม่คือว่ะฮะไอ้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 มาสิพ่อสิแม่มึงนะโอ้โหหันไปด้วยแดกไปด้วยมึงไอ้นับวันจะเป็นปอบปอบแล้วมั้งไอ้ควายปอบปอบลงไข่หำมึงแล้วมั้งโอ้โหนั่งกินโอ้ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้องนะขาไม่ถนัดครับนี่ขนาดขาไม่ถนัดนะไอ้เวนฮะโอ้โหแดกดิบแดกได้ทุกอาทิตย์แดกเป็น เอ่อชีวิตจิตใจนะไม่ได้แดกเพื่อสร้างเอ่อให้มันดูหน้าแดกเลยแดกได้โสโครกมึงอะฮะแหม เป็นไงหักหัวคิ้วใจแตดยาวเป็นไงเอามาซื้อเนื้อแดกนะพวกมึงเลยนะพอเห็นใครมียอดเข้ามามึงก็สอยหัวคิวนะมึงคิดเหรอว่าคนดูเขาจะไม่รู้เขารู้มึงต้องรอแดกกันนะมันได้แค่นั้นมึงก็ต้องให้ไปเด็กมึงจะไปเอาอะไรกับมันฮะกูไม่ได้เข้าข้างแต่ยาวนะแต่กูรู้สันดานมึงไงไอ้เหี้ยนะควายไอ้สกปรกนะไอ้ เป็นไงเออกินไส้ทุกคน อ่ะไปส่งอีกข้างๆก็แล้ว มากินไส้ เออ ไม่หั่นหรอกอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็น โถไอ้ขี้เกียจมึงก็บอกได้ขี้เกียจนะ มีดแม่งทั้งบ้าน หั่นยังไงก็หั่นไม่ออก มีดไม่คม นะ มีบ้านนี่บ้านมึงอะนะ มีผู้ชายไว้ทำเหี้ยอะไรฮะทำไมไม่รับมงรับมีดให้มันคมไอ้ควาย มึงอะหน้าตัวเมียนะทำแดกในกรณีที่อยากทำนะ ที่เวลาคนอื่นเขาอยู่นะ ไม่จับเหี้ยอะไรเลย เป็นไง พอเมียมึงไม่อยู่แหมทำแดกเองได้นะไอ้ควายไอ้โสโครกนะ ไอ้ไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึง ไอ้บักคุกคีไอ้โสไอ้น้ำไม่อาบ ไอ้ปากห้อยนะ ไอ้หัวลูกชิ้น ไอ้เวน ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปจอบใน สวัสดีค่ะ